สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Data Tutor ช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการข้อมูล ตั้งแต่การเก็บข้อมูล ตรวจสอบข้อมูล แก้ไขข้อมูล จนนำไปถึงการนำเสนอข้อมูล ด้วยซอฟต์แวร์ที่มีชื่อว่า Microsoft Excel โดยคลิปนี้จะแบ่งปันความรู้ตั้งแต่พื้นฐานจนไปสู่มืออาชีพ จนเพื่อนๆเก็บ Data ได้ง่าย ถูกต้องและรวดเร็ว ก่อนอื่น ผมอยากจะถามเพื่อนๆก่อนว่า ถ้าเพื่อนๆมีธุรกิจส่วนตัว และต้องการดูผลประกอบการของผู้ประกอบการร่วม หรือบริษัทต่างๆ ที่ทำการค้ากับเพื่อนๆ เพื่อนๆ อยากดู Data แบบไหนครับ โอเค ผมจะลองให้เพื่อนๆพิจารณาเป็นเวลา สาม วินะครับ ใช่แล้ว Data แบบนี้เรียกว่า Dashboard หรือ Visualization เป็น Data ที่เข้าใจง่าย มองเข้าใจได้เพียงแค่เสี้ยววินาที ซึ่ง Data แบบนี้มันไม่ง่ายเลยที่จะออกมาเป็นในรูปแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆ ยังไม่รู้จักพื้นฐานในการเก็บข้อมูล ฉะนั้นในคลิปนี้จะพาเพื่อนๆ ไปรู้จักกับพื้นฐานตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย จากผู้เริ่มต้นจนถึงมืออาชีพ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มต้นนับหนึ่งด้วยกันเลยครับ โอเค เรามาเริ่มต้นตั้งแต่เปิดโปรแกรม Microsoft Excel กันเลยครับ โดยหน้าแรกที่เราเริ่มเปิด Microsoft Excel เราจะเจอหน้าว่างเปล่าแบบนี้นะครับ โดยที่เราจะต้องเลือกที่ Blank Workbook ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ ผมจะอธิบายอุปกรณ์หลักๆ ที่เราใช้ทำงานต่างๆกันนะครับ แถบข้างบนนี้นะครับ เราจะเรียกว่าเมนูบาร์ โดยเริ่มต้นตั้งแต่ไฟล์ ไฟล์อันนี้นะครับ จะบอกรายละเอียดว่าเราต้องการจะเพิ่มหน้าใหม่ จะเปิดไฟล์ที่มีอยู่แล้ว เป็นการแนะนำ Info จะกด Save ไฟล์ หรือ Save As หรือเครื่องมือต่างๆนะครับ ตอนนี้เราจะมาดูที่ Account นะครับ Account ตัวนี้จะบอกว่า Microsoft Excel ของเพื่อนๆ เป็นเวอร์ชันอะไร ตอนนี้เวอร์ชันที่ผมทำการสอนและอธิบายนะครับ เป็นเวอร์ชันของ Professional Plus สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็คือความแตกต่างมันไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับ ก็คือเป็น Excel พื้นฐานที่ไม่ค่อยมีความแตกต่างจาก สองพันสิบหก สองพันสิบเก้า หรือ สองพันยี่สิบ หรือปัจจุบันนี้อัปเกรดไปถึง Excel สามร้อยหกสิบห้า แล้วนะครับ คราวนี้เราจะกด back ไปหน้าเดิม และเมนูบาร์ตัวที่สองครับ Home หน้าต่างนี้จะเป็นเครื่องมือและอุปกรณ์ที่สามารถทำให้เพื่อนๆตกแต่งหน้าตาของ format ที่เพื่อนๆต้องการเก็บข้อมูลนี้ได้ อย่างเช่น ตั้งแต่ฟอนต์ ฟอนต์จะมีอุปกรณ์ให้เลือก อย่างเช่น ชื่อของฟอนต์นะครับ จะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวเอียง หรือมีการขีดเส้นใต้ หรือขนาดของฟอนต์ หรือสี background ไม่ว่าจะเป็นเส้นตารางนะครับ แล้วก็สีของตัวฟอนต์ อันนี้เดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่าง ถ้าผมพิมพ์ลงไปในช่อง บี สอง นะครับ ในคำว่า test นะครับ แล้วในช่อง test นี้ถ้าผมคลิกไปแล้วผมกดตัวอักษรที่เป็นตัวหนา ตรงนี้หนึ่งครั้ง จะเห็นได้ว่าตัวหนังสือตัวนี้จะหนาขึ้นนะครับ แล้วถ้าผมเลือกตัวหนังสือเอียง ตัวหนังสือก็จะเอียงตามนะครับ และถ้าจะมีการขีดเส้นใต้ของข้อความก็สามารถทำได้เช่นกัน และอีกอย่างหนึ่งคือตัวฟอนต์นะครับ เราต้องการให้ฟอนต์เป็นหน้าตาแบบไหนเราสามารถเลือกได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมจะเอาฟอนต์ Arial ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ หรือ background ข้างหลังเราจะเปลี่ยนสีก็สามารถทำได้เช่นกันครับ โดยผมไปที่ถังสีนะครับ ตรงนี้มันจะมีสีให้เลือกหลายสีเลยนะครับ โดยผมจะลองทดลองที่สีเหลืองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวฟอนต์ให้เป็นสีฟ้า โอเค เท่านี้เราก็สามารถตกแต่งตัวหนังสือหรือฟอนต์ต่างๆ ในรูปแบบที่เราต้องการได้นะครับ และอุปกรณ์ถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของ alignment alignment หมายถึงพารากราฟที่เราสามารถกำหนดตัวหนังสือว่าจะชิดขอบบนขอบล่าง ขอบซ้ายขอบขวาตามที่เราต้องการ เดี๋ยวผมจะลองทำตัวอย่าง alignment ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มจากการขยายขอบตารางมาก่อน เพื่อให้เพื่อนๆเห็นชัดว่าตัวหนังสือมันสามารถชิดซ้ายชิดขวาด้วยอุปกรณ์ alignment ตัวนี้นะครับ ผมจะพิมพ์คำว่า alignment ลงไป และกด enter ตอนนี้นะครับ ข้อความในช่องของ จี สอง ชิดล่างซ้ายนะครับ คราวนี้ถ้าผมจะกดปุ่ม top alignment ตรงนี้ ตัวหนังสือ alignment ก็จะขึ้นไปชิดขอบข้างบน หรือผมจะกดมาที่ middle alignment ตัวหนังสือก็จะมาอยู่ที่บริเวณตรงกลางของช่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการ alignment แนวตั้ง ถ้า alignment แนวนอนจะอยู่ที่บรรทัดที่สอง โดยที่ถ้าผมคลิก alignment ชิดซ้ายตรงนี้นะครับ alignment left ตัวหนังสือก็ยังคงชิดซ้ายเหมือนเดิม ส่วนถ้าผมมากดที่ center ตัวหนังสือ alignment ก็จะย้ายมาอยู่ที่บริเวณตรงกลางของตารางนะครับ ส่วนถ้าผมกดที่ alignment right ตัวหนังสือก็จะไปชิดขวา และใน alignment ฟังก์ชันยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เราสามารถทำให้ตัวหนังสือเอียงได้ตามองศาที่เราต้องการด้วยไอคอนที่เป็นรูปของ เอ บี นะครับ ตรงนี้จะเป็น orientation ถ้าผมกดปุ่มตรงนี้นะครับ ตัวหนังสือก็จะเอียงประมาณ สี่สิบห้า องศา แต่ถ้าผมกดให้ตัวหนังสือตั้งฉากในลักษณะแบบนี้ หรือ rotate text up นะครับ ตัวหนังสือก็จะเอียงเป็น เก้าสิบ องศา หรือเป็นแนวตั้งขึ้นมานะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการให้ตัวหนังสือเอียงตามองศาที่เพื่อนๆต้องการ ก็สามารถกดได้ที่ format cell alignment ตรงนี้นะครับ โดยโปรแกรมจะขึ้น pop up มาในเรื่องของ format cell นะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกองศาได้ตามต้องการตามตัวเลขตรงนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้สถานะอยู่ที่ เก้าสิบ องศาอยู่ ถ้าเพื่อนๆต้องการให้ตัวหนังสือเอียงประมาณ หกสิบ องศา เพื่อนก็ลากองศาตรงนี้มานะครับ หรือสามารถแก้ไขตัวเลขตรงนี้เลยก็ได้นะครับ หลังจากนั้นกดโอเค ตัวหนังสือในช่องนี้ก็สามารถเอียงได้ หกสิบ องศาตามที่เพื่อนๆต้องการแล้ว โอเค งั้นเรามาต่อที่ฟังก์ชันต่อไปเลยนะครับ ในช่องของ alignment มันจะมีคำว่า warp text ตรงนี้ warp text นี้หมายถึงว่าการตัดบรรทัดของตัวหนังสือที่เกินช่องนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง ถ้าผมจะพิมพ์คำว่า alignment แล้วก็ alignment ต่อๆกันไปยาวๆนะครับในรูปแบบนี้จะเห็นได้ว่าข้อความนี้ยาวเกินเซลล์ที่เรากำหนดไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกด warp text ให้ดูนะครับ จะเห็นได้ว่าหลังจากที่ผมกด warp text ไปแล้วนะครับทำให้ตัวหนังสือนี้ไม่เกินขอบช่องอื่นไปนะครับ แต่จริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถขยายออกไปได้นะครับ หลังจากที่ขยายแล้วมันไม่เกินขอบนะครับ โอเค งั้นเรามาดูต่อนะครับ Excel นี้จะมีหน้าตาตารางเนี่ยค่อนข้างเยอะ ฝั่งข้างบนเราจะเรียกว่าคอลัมน์นะครับ โดยคอลัมน์นี้นะครับจะมีการแบ่งเป็นช่องซอยย่อยๆ ในแต่ละช่องของเรานะครับ เราจะเรียกว่าคอลัมน์ A คอลัมน์ B คอลัมน์ C และคอลัมน์ D นะครับ คราวนี้ในบรรทัดที่เป็นแนวนอนนะครับ มันจะเป็น row เราจะเรียกคำว่า row นะครับ row เป็น row ที่หนึ่ง row ที่สองนะครับ row ที่สามนะครับ row ที่สี่นะครับ โดยที่แต่ละช่องนี้นะครับ มันจะมีชื่อเรียกของตัวมันเอง อย่างเช่นถ้าผมเอาเมาส์มาคลิกอยู่ที่ช่องนี้นะครับ ช่องนี้จะเป็นคอลัมน์ของ F และเป็นแถวแนวนอนของ row ที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นชื่อของมันมันจะปรากฏอยู่ที่ช่องนี้ครับ มุมซ้ายมือเรียกว่า name box นะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อช่อง circle ไปชี้ที่ช่องไหน ช่อง name box ก็จะเปลี่ยน ลองสังเกตดีๆนะครับ ถ้าผมจะไปคลิกที่ ซี สอง ช่อง name box จะเปลี่ยนเป็น ซี สอง ทันทีนะครับ โอเค งั้นเราจะมาต่อกันที่เริ่มทำ Data กันเลยนะครับ เราจะมาลบข้อมูลเก่าก่อนนะครับ ก็คือด้วยการไปกดที่เซลล์เซลล์นั้นนะครับ แล้วก็กด delete ตัวหนังสือได้เลยนะครับ แต่ถ้ามันยังไม่ทันใจเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถลบบรรทัดได้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถคลิกที่บรรทัดนะครับ ที่เพื่อนๆต้องการลบออกทั้งหมดนะครับ โดยอย่างเช่นตัวอย่างนี้ผมจะลบ row ที่สองนะครับ ผมจะคลิก row ที่สองจนขึ้นแถบดำมาทั้งบรรทัดนะครับ หลังจากนั้นก็จะคลิกขวานะครับ แล้วมาเลือกที่ delete นะครับ หลังจากที่ delete แล้วนะครับ ข้อมูลที่เพื่อนๆทำไว้เมื่อสักครู่นี้ก็จะหายไปนะครับ ตอนนี้ผมจะลองมาทำตารางการเก็บข้อมูลเป็นตัวอย่างนะครับ โดยข้อมูลทั่วไปแล้วนะครับ ในตัวอย่างของผมนี้ผมจะลองพิมพ์เก็บข้อมูลเป็นวันที่นะครับ ก็คือ date แล้วก็อาจจะเป็นชื่อหรือนามสกุลนะครับ อยู่ในช่องเดียวกันก็ได้ หรือเพื่อนๆจะแยกช่องก็ได้นะครับ แต่ผมอันนี้ผมจะเก็บเป็นช่องเดียวกันนะครับ แล้วก็ลองขยายช่องมา ด้วยการคลิกขอบข้างบนระหว่างช่อง B กับช่อง C นะครับ มันจะขึ้นเครื่องหมายลักษณะแบบนี้มานะครับ เพื่อนๆสามารถขยายได้หดได้นะครับ แล้วช่องต่อไปผมจะให้เป็นอายุก็คือ year นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆที่เพื่อนๆอาจจะลองเก็บก็ได้นะครับ โดยหัวตารางตรงนี้นะครับ ผมจะทำการคลุมดำแล้วก็จะทำให้เป็นตัวอักษรหนานี่ครับ ตัวอักษรก็จะหนาขึ้นแล้วนะครับ และการที่จะเป็นหัวตารางมันจะต้องเด่นชัดก็คือในการไฮไลท์สีนะครับ ผมคลุมดำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะไฮไลท์สีเป็นลักษณะของสีฟ้า แบบนี้นะครับ แต่คราวนี้ข้อมูลจะดูเรียบร้อยมากขึ้น ถ้าเพื่อนๆสามารถตีตารางได้ เพราะฉะนั้นผมต้องการจะตีตารางตั้งแต่คอลัมน์ A จนมาถึงช่อง ซี สิบห้า ผมลากยาวแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ผมจะตีเส้นตาราง ด้วยเครื่องมือที่ชื่อว่า bottom border นะครับ ตรงนี้ถ้าผมกดเครื่องหมายลูกศรตรงนี้นะครับ มันจะมีลักษณะตารางให้เราเลือกมากมายครับ ผมต้องการตีตารางเป็นช่องๆแบบนี้นะครับ ถ้าผมกดเป็นหนึ่งครั้ง หลังจากที่ได้ตารางแบบนี้แล้วนะครับ ผมจะลอง input data เข้าไปในช่องแต่ละช่องนะครับ อย่างเช่น date ผมอาจจะเป็นวันที่ สิบสี่ พฤศจิกา ลักษณะการพิมพ์ของผมแบบนี้นะครับ ผมก็จะพิมพ์วันที่ทับเดือน ลักษณะแบบนี้และกด enter มันก็จะขึ้นปีปัจจุบันมาให้เรานะครับ โดยที่ถ้าเราคลิกเข้าไปแล้วในรายละเอียดของช่อง Formula Bar ตรงนี้นะครับ มันก็จะโชว์รายละเอียดว่าวันที่ สิบสี่ เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสาม แต่ในช่องที่เรา input เมื่อกี้นะครับ format มันโชว์แค่วันและเดือน เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ของเราครับ เราก็จะแก้ format ด้วยการคลิกขวาที่ช่องนั้นนะครับ แล้วก็มาเลือกที่ format cell แล้วก็เลือกไปที่ number นะครับ ในช่องนี้มันก็จะเป็น format cell หลาย ๆ ประเภทนะครับ ตอนนี้ format cell ที่เราต้องการเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็น date นะครับ เรามาคลิกที่ date หลังจากนั้นมันก็จะโชว์รูปแบบฟอร์มของวันที่เดือนและปีต่างๆ มาให้นะครับ โดยส่วนมากนะครับ คนไทยเรานิยม format ที่เป็นวันที่เดือนและปี เพราะฉะนั้น format ที่มันสอดคล้องของเรามากที่สุดนะครับ ก็จะเป็น English United Kingdom นะครับ อันนี้ผมแนะนำ format นี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ format ก็จะมีให้เราเลือกว่าเป็นวันที่เดือนปีที่เป็นตัวเลข หรือจะเป็นวันเดือนปีที่เป็นตัวเลขของปีแค่สอง digit นะครับ หรือจะเป็นวันที่เดือนที่เป็นตัวอักษร แล้วก็เป็นปีลักษณะของสี่ digit หรือจะเป็นลักษณะที่จะขึ้นต้นด้วยปีเดือนและวัน เพื่อนๆสามารถเลือกได้หลายรูปแบบ หรือต้องการแบบไหนก็ได้นะครับ แต่ส่วนผมส่วนมากผมจะเอาแบบสั้นๆ ก็คือวันสอง digit เดือนสอง digit แล้วก็ปีสอง digit นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ format แล้วเราเลือกโอเค เท่านี้นะครับ format ก็สามารถเปลี่ยนเป็น format ที่เราต้องการได้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะมาทดลองว่า ถ้าผม input วันที่ในเซลล์ที่ เอ สาม นะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบไหน ถ้าผม input เป็น สิบห้า เดือน สิบเอ็ด แล้วกด enter มันก็จะยังเป็น format เหมือนเดิมนะครับ วิธีแก้อย่างหนึ่งนะครับ คือทุกครั้งที่เราทำ format ใหม่นะครับ ให้เราทำการเปลี่ยน format ทั้งคอลัมน์เลย เดี๋ยวผมจะอธิบายแบบนี้นะครับ กดที่คอลัมน์ A คลุมดำนะครับ มันจะเป็นทั้งคอลัมน์เลย หลังจากนั้นนะครับ กดคลิกขวา และมาที่ format cell หลังจากนั้นก็มาที่ date นะครับ หลังจากนั้นก็มาเลือก format ที่เราเลือกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตรงนี้นะครับ สิบสี่ขีดสามขีดหนึ่งสอง ก็จะเป็น format ที่ผมเลือกไว้เมื่อกี้นะครับ หลังจากนั้นก็กดโอเค เท่านี้ format ก็จะเป็นเหมือนกันทั้งคอลัมน์นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองพิมพ์นะครับ สิบหกทับสิบเอ็ด นี่ครับ format ก็จะเป็นเหมือนกันทั้งคอลัมน์เลยนะครับ ส่วนที่สองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อ ผมจะลองทดลองพิมพ์ชื่อ ชื่ออะไรก็ได้ครับ สมมุติเอานะครับ เป็นโจ นามสกุล แดนนี่ หรือเป็น หรือจะเป็นจอห์น แมตตี้ หรือจะเป็นทิมมี่ เวล หลังจากนั้นผมจะลอง input เป็นอายุนะครับงั้นผมไปแก้หัวตารางก่อนครับ ก็จะเป็น year old อย่างเช่นแดนนี่อาจจะอายุ ยี่สิบหก นะครับ ส่วนจอห์นแมตตี้อาจจะเป็นอายุ ยี่สิบแปด ส่วนทิมมี่เวลอาจจะอายุประมาณ สามสิบสอง นะครับ อันนี้ฐานข้อมูลแต่ละช่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวหนังสือหรือเราเรียกว่า text นะครับ ส่วนช่องนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เป็นตัวเลขหรือ value นะครับ เพราะฉะนั้นการออกแบบข้อมูลต้องวางแผนดีๆครับ อย่างเช่น ช่องอายุก็ให้เราใส่เพียงตัวเลขเท่านั้นนะครับ ส่วนช่องที่เป็นชื่อมันควรจะเป็น text หรือ string นะครับ มันมีความสำคัญยังไง เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างนะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆต้องการรวมอายุของทุกคนรวมกันว่าได้อายุเท่าไหร่ ส่วนมากเพื่อนๆก็จะทำการเอาช่องอายุคนที่หนึ่งบวกคนที่สองบวกคนที่สามใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะมีสูตรสั้นๆ และง่ายๆที่เพื่อนๆสามารถลองไปฝึกกันได้นะครับ อย่างเช่น ถ้าผมต้องการรวมอายุอยู่ที่ช่อง อี สอง ในการเริ่มสูตรผมจะกดเครื่องหมายเท่ากับนะครับ สังเกตได้ว่าเมื่อผมกดเครื่องหมายเท่ากับแล้วนะครับ ในช่อง Formula Bar มันก็จะขึ้นเครื่องหมายเท่ากับที่เราพิมพ์ได้เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นผมจะใช้สูตร sum นะครับ sum คือสูตรที่รวมตัวเลขให้ได้ผลลัพธ์ออกมานะครับ โดยที่ผมพิมพ์คำว่า sum ไปแล้วนะครับ ผมจะเปิดด้วยวงเล็บเปิดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะลากช่อง สาม ช่องนี้นะครับ เพื่อรวมตัวเลข หลังจากนั้นผมจะกดวงเล็บปิดและกด enter นะครับ ตัวเลขที่ได้มาก็คือ แปดสิบหก ปีนะครับ ก็คือรวมอายุของ สาม คนนี้แล้วนะครับ ถามว่าถ้าไม่ใช้สูตร sum เพื่อนๆสามารถใช้สูตรอื่นได้ไหม ก็ใช้ได้ครับ แต่มันค่อนข้างที่จะยุ่งยากสักหน่อย อย่างเช่น ถ้าผมกดเครื่องหมายเท่ากับที่เซลล์ อี สาม นะครับ กดแบบนี้ แล้วเพื่อนๆต้องคอยมากดเลือกทีละบรรทัดนะครับ อย่างเช่นกด ซี สอง และทำการบวก บวก ซี สาม และทำการบวก แล้วก็มาบวก ซี สี่ ครับ ได้ผลลัพธ์เท่ากัน แต่คำถามคือหลังจากนี้ถ้าข้อมูลของเพื่อนๆมีเป็นร้อยบรรทัด เพื่อนๆจะมากดทีละบรรทัดหรือเปล่าครับ แน่นอนครับ มันค่อนข้างเสียเวลานะครับ โอเค งั้นมาต่อกันครับ เดี๋ยวผมจะลบบรรทัดเมื่อสักครู่นี้ออกก่อนครับ หนึ่งบรรทัดนะครับ เพื่อเราจะได้ตัวเลข เดี๋ยวคราวนี้ผมจะลอง input data นะครับ เพิ่มมาอีกสักหนึ่งคน อย่างเช่น วันที่ สิบเจ็ด ครับ สิบเอ็ด แล้วกด enter นะครับ ผมก็จะได้วันที่ สิบเจ็ด เดือน สิบเอ็ด และปี สองพันยี่สิบสาม อันนี้เป็น Data ที่เราอาจจะสมมุติก็ได้ว่าเป็นวันที่ input ข้อมูลนะครับ ไม่ใช่เป็นวันเกิดจริงๆนะครับ ส่วนชื่อก็จะเป็น อีวาน นะครับ โอเว่นก็ได้นะครับ และอายุ ยี่สิบแปด เหมือนกันนะครับ แต่คราวนี้เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าตัวเลขผลลัพธ์ตรงนี้มันไม่เปลี่ยนแปลง เพราะว่าเรา sum แค่สามบรรทัดนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการ sum ให้ได้มากที่สุด เพื่อนๆก็สามารถลากข้อมูลที่ต้องการ sum มาได้นะครับ หลังจากนั้นกด enter นี่ตอนนี้ข้อมูลก็อัปเดตแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ เพื่อให้ดูความสำคัญว่า Data ที่บวกเลขกันควรจะต้องเป็น Data ตัวเลขหรือ value เท่านั้นนะครับ ผมจะลอง input สิบแปดทับสิบเอ็ด หรือจะเป็นชื่อ Rose Mary ก็ได้นะครับ และผมจะลองใส่ ยี่สิบสอง แต่ถ้ามีการผิดพลาดในการพิมพ์เลข ยี่สิบสอง ลงไป โดยที่ผมกด สอง และมืออาจจะไปโดน space bar หรือเว้นวรรคหนึ่งครั้งนะครับ และกดเลข สอง อีกหนึ่งครั้ง ข้อมูลตรงนี้จะกลายเป็น text ทันที เพราะฉะนั้นหลังที่ผมกด enter ไป Data ช่องนี้จะไม่ใช่ตัวเลข และช่อง sum ตัวนี้จะไม่สามารถบวกตัวหนังสือตัวนี้ได้ครับ เราจะทำการแก้ด้วยการลบเว้นวรรคในช่องนี้นะครับ ผมจะกด เอฟ สอง อยู่ที่ช่อง ซี หก นะครับ หลังจากนั้นผมจะลบ space bar ออกหนึ่งครั้ง เราจะได้เลข ยี่สิบสอง แล้วนะครับ หลังจากนั้นเรากด enter จะสังเกตได้ว่าช่อง อี สอง ที่เราทำการ sum เมื่อกี้นะครับ มีการอัปเดตแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะมาลองดูว่า Excel สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ นอกจากสูตร summary นะครับ เราจะเห็นได้ว่าข้อมูลของเรามีจำนวนสมาชิกประมาณ ห้า คนแล้ว แล้วแต่ละคนก็มีอายุที่แตกต่างกันไป แต่คราวนี้ถ้าเราต้องการรู้ว่า อายุเฉลี่ยของสมาชิก ห้า คนนี้อยู่ที่เฉลี่ยเท่าไหร่ เพื่อนๆจะคำนวณยังไงครับ ถ้าโดยปกติแล้วนะครับ การคำนวณค่าเฉลี่ยเราจะรวมข้อมูลของทุกคนมานะครับ และก็หารด้วยจำนวน ของจำนวนสมาชิก อย่างเช่น เราสามารถคำนวณได้แล้วว่า อายุรวมครับ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์หัวตารางไว้ก่อน อายุรวม ตอนนี้รวมกันได้ หนึ่งร้อยสามสิบหก ปี โดยที่มีสมาชิกจำนวน ห้า คน นะครับ สมาชิก ห้า คน ครับ เพราะฉะนั้นวิธีการคำนวณก็คือ การเอาผลรวมมาหารด้วยจำนวนสมาชิก เดี๋ยวผมจะลองกดเครื่องหมายเท่ากับนะครับ ที่ช่อง จี สอง และคลิกที่อายุรวม และหารด้วยจำนวนสมาชิก เครื่องหมายหารของ Excel ตัวนี้นะครับ เราจะไม่มีเครื่องหมายหารทั่วไป เราจะใช้เป็น ทับหรือ slash นะครับ แล้วต่อด้วยจำนวนสมาชิกที่เราต้องการหารลงไป หลังจากนั้นกด Enter เราก็จะได้อายุเฉลี่ยของสมาชิกทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง ปีนะครับ อายุโดยเฉลี่ยแล้วนะครับ แต่ถามว่า เรามีสูตรที่ง่ายกว่านั้นไหม มีครับ เพราะฉะนั้นวิธีการหาสูตรที่ง่ายกว่าคำสั่งของ Excel มันจะมีคำว่า average พอพิมพ์ average ขึ้นไปนะครับคำสั่งจะมี average หลายอย่างเลย แต่ตอนนี้ผมจะอธิบายแค่ average พื้นฐานก่อนนะครับ พอพิมพ์ average ขึ้นไปแล้วนะครับ เปิดวงเล็บเปิด นะครับ หลังจากนั้นก็ลากเหมือนสูตร sum เลยครับ โดยลากตั้งแต่ Data แรกจนมาถึง Data สุดท้ายนะครับ แล้ววงเล็บปิด หลังจากนั้นกด Enter ผลลัพธ์ที่ออกมาได้เท่ากันกับการคำนวณพื้นฐานเลย เดี๋ยวผมจะมาลองยกตัวอย่างว่า average มีข้อดียังไงนะครับ โดยที่ผมจะพิมพ์ Data เพิ่มนะครับ ผมจะลอง input data วันที่ สิบเก้า เดือน สิบเอ็ด และกดแท็บ Jimmy Mail นะครับ และกดแท็บ โดยที่อายุอาจจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า และกด Enter นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวเลข average สูตรของเราที่วางไว้กับสูตรพื้นฐานมันต่างกันนะครับ ต่างกันตรงไหน ผมให้เพื่อนๆลองพิจารณาสัก สาม วินาทีครับ ใช่แล้วครับจำนวนสมาชิกที่นับขึ้นมาจากตารางเพิ่มมาเป็น หก คนแล้ว แต่จำนวนสมาชิกของจุดนี้ยังไม่ถูกเพิ่มนะครับ นั่นหมายความว่าเราไม่ได้ใช้สูตรนับจำนวนเพื่อนนะครับ เพราะว่าเรา input ตัวเลขไปเท่านั้นเองนะครับงั้นวิธีแก้มันจะมีอีกอย่างหนึ่งคือเพื่อนๆต้องใส่สูตรการนับสมาชิกไปนะครับ แต่ถามว่าเรามี average แล้วทำไมเราต้องทำสูตรนับจำนวน จริงๆเราไม่ต้องทำก็ได้ แต่อันนี้ผมจะยกตัวอย่างว่าความสำคัญในการใส่สูตรการนับจำนวน มันจะสามารถอัปเดตได้โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องมานั่งนับว่าสมาชิกจำนวนกลุ่มนี้มีกี่คนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างด้วยการลองเลื่อนสูตรแยกก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรของการคำนวณพื้นฐานนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง mark ไปก่อน เดี๋ยวขอขยายช่องตารางก่อนนะครับ ส่วนบรรทัดนี้ จะเป็นสูตร average นะครับเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาดูความแตกต่างระหว่างสองสูตรนี้นะครับ โดยที่สูตรพื้นฐานตอนนี้นะครับ ก็คือผลรวมหารด้วยจำนวนคนนะครับ ตอนนี้จำนวนคนมันไม่ได้ถูกอัปเดตจำนวนคนเป็นเลขห้าที่เราใส่ไว้ เพราะฉะนั้นวิธีการนับก็คือเราจะมีสูตรด้วยการกดเท่ากับไปที่ช่องจำนวนสมาชิกที่เรากำหนดไว้นะครับ หลังจากนั้นเราจะใช้สูตรเขานะครับเขาก็คือ C O U N T วงเล็บเปิดนะครับ แล้วตามด้วยการลากคลุมดำของตารางที่เราต้องการนับนะครับ หลังจากนั้นวงเล็บปิด หลังจากนั้นกด enter ตอนนี้เราก็จะได้จำนวนสมาชิกที่อัปเดตแล้วนะครับ ตอนนี้อายุรวม หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ปี และจำนวนสมาชิก หก คนนะครับ และสูตรคำนวณพื้นฐานนะครับ ตอนนี้เท่ากับ average แล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าสมมุติว่าผมเพิ่มสมาชิกไปอีกหนึ่งคนเป็น input วันที่ ยี่สิบทับสิบเอ็ด กดแท็บนะครับ แล้วก็อาจจะใส่ชื่อเป็น โอวีลี อายุ สิบเก้า จะเห็นได้ว่าสมาชิกอัปเดตเป็น เจ็ด คนแล้ว และสูตรพื้นฐานและสูตร average ได้ค่าที่ตรงกันนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับ สร้างตารางข้อมูลพื้นฐานไว้แล้วนะครับ แล้วก็มีการรวบรวมข้อมูลเป็นอายุรวมจำนวนสมาชิก แล้วก็อายุเฉลี่ยแล้วนะครับ ก็ถึงคราวที่เราจะต้องทำการบันทึกโปรแกรมของเรานะครับ และข้อมูลด้วยการกดที่ไฟล์นะครับ เพื่อนๆจะสามารถกดที่ save ก็ได้ แต่การกดที่ save นั้นเพื่อนๆจะหาที่อยู่ไฟล์นี้ไม่เจอนะครับ ผมเลยแนะนำต้องเป็น Save As นะครับ การกด Save As นี้กดขึ้นมาครับ แล้วก็มากดที่ Browse นะครับ เพื่อนๆจะเลือกได้ไหนก็ได้นะครับ ตามสะดวกของเพื่อนๆเลยนะครับ ส่วนผมจะเป็น ครับ YouTube Content แล้วก็อยู่ใน Practice นะครับ ตั้งชื่อไฟล์นะครับ เป็นโปรแกรม รวบรวม อายุสมาชิกแบบนี้ก็ได้ครับ หลังจากนั้นก็กด Save ครับ เพราะฉะนั้นตรงหัวโปรแกรมตรงนี้ก็จะเป็นชื่อที่เราเซฟแล้วนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลพื้นฐานนะครับ ที่เราสร้างตารางเอง แล้วก็เพิ่มข้อมูลเองนะครับ โดยที่มีโปรแกรมเล็กๆน้อยๆอย่างเช่น รวมอายุของสมาชิก และนับจำนวนของสมาชิก และค่าเฉลี่ยของอายุของสมาชิกในนี้นะครับ และนี่ก็เป็นการนับหนึ่งจากพื้นฐาน Excel ก่อนที่เราจะก้าวไปก้าวที่สองต่อไปนะครับ อยากให้เพื่อนๆฝึกฝนด้วยตัวเองนะครับทำบ่อยๆ จนเกิดความชำนาญนะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ อยากรบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเพื่อนๆ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆใน อี พี ถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ